ค่ะเพื่อนๆก็วันนี้ มาแกะกล่องใหม่นะจ๊ะ E W นะคะ บอกเลย love มากตัวนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบซองนะ วันนี้มาแกะกล่องใหม่นะจ๊ะ นี่เลยหืมแค่กล่องก็หอมแล้วนะจ๊ะ บอกเลยนะเมื่อเช้ากินไปแล้วหนึ่งซองนะคะ ดูสิแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แต่เตยชงให้ดูนะคะว่าชงยังไงง่ายมากๆ มีรอยฉีกให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเตยชอบตัดนะคะ เป็นคนที่พกกรรไกรตลอด <laughs> โอเค เตรียมน้ำเย็นๆนะคะ สดชื่น กินหลังมื้ออาหารนะคะ นี่เลยนะคะ คนให้ละลายนะคะ อร่อยมากๆนะคะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ กินแล้วจะสวยนะคะ ยิ่งกินยิ่งสวย บอกเลยค่ะ E W ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ป้องกันมะเร็งเต้านม ป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้หญิงบางคนเนี่ย up size ได้ เพราะว่าหน้าอกจะกระชับนะคะ แล้วก็หนึ่งซองเนี่ยเทียบเท่ากับการออกกำลังกาย สี่สิบห้า นาทีเลย ถามว่า เป็นวิตามินทำไมถึงมีส่วนช่วยได้เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าไปบำรุงหลอดเลือดค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยใน เอ่อตรงทรวงอกผู้หญิงเนาะจะเป็นหลอดเลือดค่ะ ซึ่งพอเขาเข้าไปบำรุงหลอดเลือดให้ดีขึ้นให้ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้หลอดเลือดขยาย แล้วหน้าอกผู้หญิงคนเราก็คือหลอดเลือดนั่นเองนะคะ ก็เลยอาจจะมีส่วนทำให้หน้าอกใหญ่คับไซส์ขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โอเวอร์เหมือนแบบเราไปศัลยกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เนาะ แล้วก็ กินแล้วจะผิวสวยนะคะ เพราะว่า เป็นวิตามินพวกเบอร์รี่เนี่ยเข้มข้นมากๆ ถามว่าทำไมวิตามินซองนี้ถึงมีส่วนช่วยให้เรา ลดน้ำหนักได้ เพราะว่าร่างกายคนเราที่อ้วนหรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเกิดมาจากที่ร่างกายเราขาดวิตามินบางตัว ซึ่งตัวนี้เขามีวิตามินที่ร่างกายผู้หญิงต้องการเนี่ยครบถ้วนเลย เขาก็จะเข้าไปซ่อมแซมและเติมเต็มให้เรานะคะทำให้คนที่ อ้วนอยู่ผอมลงมาได้นะคะ ใช่แล้วว่าหรือว่าใครที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ย ก็ทานไปเนี่ยก็จิ้ง burn คูณสองเลย แล้วก็จะสดชื่นนะคะ กระปรี้กระเปร่าไม่ง่วงด้วยค่ะ บอกเลยตัวนี้ หอมมากอร่อย love มากนะคะ อีบิว